อ่าฮะตอนนี้ทำบุญไปทำบุญใส่ซองไปหรือว่าไง
เงินสดใช่
เป็นเงินสดนะใส่ซองไปนะ
ใช่ มันเป็นถังอะ
ออกเป็นถังนะเป็นถังยังไง
เป็นถังอะพี่เวลาเวลาแกไปตามตามที่เขาก็จะมีเป็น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 ขัน
เป็นเหมือนถังน้ำอย่างนี้เลยใช่ไหม
ทาง
เป็นเป็นขันไหมใช่ไหมฮะ
ทางเป็นเป็นทางสังฆทานใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 ครับ
ถังสังฆทานเหลืองๆนะ
ใช่ครับสังฆทาน
แล้วก็ใครอยากได้เอาเงินก็เงินใส่ไปในถังนั้นเลย
ใช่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 จะเป็น
ใส่ถังให้เลยใช่
feeling นั้นเลยครับ
อ๋อ แล้วตอนนั้นเต็มถังเลย
ไม่ประมาณหนึ่งพี่ฮะ
ประมาณหนึ่งนะ
แต่เราแต่เราศรัทธามากเลยเรารู้สึกว่าแบบ เต็มที่อ่ะผมมีเท่าไหร่วันนั้นผมก็ใส่เต็มที่เลย
อืม ใส่เต็มที่เลยนะแล้วแล้วแล้ว
<laughs> มึงมอไซค์ไปด้วย
แล้วมีมีมีใบอนุโมทนาอะไรพวกนี้ให้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโอเคโอเคเข้าใจได้ไหมก็คือเงินทำบุญน่ะ
ฮะ ฮะ
อันนั้นคือเราทำให้วัดหรือทำให้ท่าน
เอ่อทำให้วัด
ทำให้วัดนะ
ฮะ
โอเคหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
<laughs> ก็ก็ไม่ได้มีอะไรเลยครับ
อืม
ก็ก็มาอีกทีหนึ่งก็คือเห็นตามข่าวแล้วพี่หนุ่ม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตกใจ
เสียใจใช่ไหม
เสียใจเมื่อกี้พี่หนุ่มพี่พี่หนุ่มถามว่าตามข่าวไหมใช่ไหม
อกหัก เออ
เมื่อเมื่อวานผมฟังตลอดเวลาแบบ เพื่อที่จะ follow ต่อว่าว่าเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนอกหักนะฮะ
อืม คือคือต้อง